สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TND Gamer แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Line Ranger กันนะครับ วันนี้ผมจะมาลุย stage พิเศษ เริ่มเลยครับ เรามาโหลดสักครู่นะครับ โหลดช้ามาก โหลดช้า เร็วหน่อยดี ช้ามากๆครับ เต็มแล้วครับ อีเวนต์เพิ่มพลัง ranger โอเค รับรูบี้ก่อนครับ ใช้ booster ครับ งั้นก็เริ่มเลยกันเลยครับ โอเคครับ โอเคครับ วันนี้ผมจะมาลุย stage วิหารน้ำแข็งยามสนธยา อันดับที่6เลยครับ เริ่มเลยครับ ขั้นแรกก็ปล่อยตัววิ่งเลยหรือว่าปล่อยตัวไกลๆครับปล่อยสักตัวแหละครับ แล้วก็ใช้อมตะเรียกเพื่อน อัพแร่ อัพเสร็จ ก็เรียกตัวอื่นเข้าไป ตีป้อม ถ้าเกิดพวกคุณยังไม่เทพ ผมแนะนำ ให้คุณใช้น้ำแข็งด้วย แต่ว่าผมจะไม่ใช้ ชนะแล้วครับ ลุ้นครับ กด มาเค้กโรสตรอเบอรี่ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปออกทุกวันอาทิตย์นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ